คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับเด็กๆ เรื่องข้อตกลงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับกิจกรรม Montessori ค่ะ วันนี้ค่ะคุณครูใบหม่อนมีกิจกรรมภาษาไทย ที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะว่าคุณครูใบหม่อนนำเสนองานการจับคู่บัตรคำกับสิ่งของให้เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะทำได้หลายครั้งแล้วหรือยัง วันนี้นะคะ คุณครูใบหม่อนจะนำบัตรคำพวกนั้นแหละ มาเขียนใส่ถาดทรายค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ของเราค่ะ มีสิ่งของต่างๆนะคะ บัตรคำที่น้องเคยทำในครั้งที่แล้วนะคะ และที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกระบะทรายอันนี้ค่ะสำหรับให้น้องเขียนคำลงไป ถ้าไม่มีกระบะทรายใช้เป็นแป้งหรือว่าเป็นข้าวสารก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันเลยค่ะ มะขาม มะขาม มะนาว มะนาว มะพร้าว มะพร้าว มะละกอ มะละกอ เด็กๆช่วยคุณครูใบหม่อนอ่านคำคำนี้ได้ไหมคะ มะนาว ถูกต้องค่ะ มะนาว มะนาวอยู่อันไหนคะ อันนี้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำว่ามะนาวกันนะคะ มอ อะ มออะ มะ นอ อา วอ นาว มะนาว ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำต่อไปกันนะคะ คำต่อไปคุณครูใบหม่อนอยากเขียนคำว่ามะละกอ เด็กๆช่วยชี้ให้ครูหม่อนดูหน่อยได้ไหมคะ อันไหนคือมะละกอ อันนี้ถูกต้องค่ะ มะละกอ อันนี้คือบัตรคำคำว่า มะละกอใช่ไหมคะ แต่ครูหม่อนจะคว่ำมันลงนะ ครูหม่อนจะลองเขียนเองก่อน มอ อะ มะ ลอ อะ ละ กอ อ กอ มะละกอ เรามาตรวจสอบกันนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ มะละกอเขียนได้ถูกต้องเลย ผู้ปกครองสามารถให้น้องเขียนคำทั้งหมดที่เคยทำกิจกรรมครั้งที่แล้วได้เลยนะคะ โดยอาจจะมีการสลับกันระหว่างการจับคู่คำกับสิ่งของแล้วเขียน หรือการเขียนก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูบัตรคำ หรืออาจจะเป็นสลับให้คุณพ่อเป็นคนเขียนแล้วน้องเป็นคนหาบัตรคำให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าสลับกันไปมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเด็กๆเนี่ยจะได้มีแรงบันดาลใจและความสนุกสนานในการเรียนรู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บอุปกรณ์กันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเด็กๆบางคนนะคะที่ยังเขียนต่อหัวอยู่ หรือว่ายังเขียนกลับหน้ากลับหลังอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กทำกิจกรรมนี้บ่อยๆนะคะ แล้วน้องก็จะฝึกเขียนอย่างถูกวิธีได้เองค่ะ และท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ คุณครูใบหม่อนมีรูปภาพอุปกรณ์ที่จะใช้ในสัปดาห์ถัดไปใส่ไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์สำหรับสัปดาห์ถัดไปนะคะ จะมีตัวเลขตามภาพนี้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเขียนใส่กระดาษได้เลยนะคะ แล้วก็มีถาดทรายสำหรับเขียนค่ะ